สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับ BMW E46 นะครับ ปี 05 ปี 05 พอดีจะเอารถไปเก็บสีหน่อยกันชนไม่สวย ก็เลยแวะถ่าย present แล้วก็ เดี๋ยวจะขับไปดูด้วยว่า โอ้รถ BMW ในราคา 150,000 บาท 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาท AIRBAG 10 ใบเบาะไฟฟ้าคู่หน้า E46 ตัวท็อปพวงมาลัย3ก้านนะฮะ ลายไม้3ก้าน 159,000 บาท นะครับ ก็ สดก็พอ สดก็ซื้อได้ราคานี้ นะครับรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยตัวไฟยก ไม่มีอุบัติเหตุเลยเครื่องช่วงล่างดีมากผมจะขับให้ดู เครื่องดีช่วงล่างดี กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กพวงมาลัย3ก้านลายไม้ จอเปลี่ยนมาแล้วจอ Android นะครับจอ Android กล้องลงกล้องหลังมีหมดนะครับครบๆนะครับ ไมล์แสนกว่าไมล์160,000นะครับผมก็ไม่แน่ใจไม่รับประกันเลขไมล์แล้วกันแต่ว่าดูเรือนไมล์แล้วแบบ สะอาดมาก ผมว่าก็น่าจะใช้น้อยหรือเปล่าเบาะหนังนะครับเป็นเบาะไฟฟ้า คู่หน้านะครับ memory 3จุดนะครับพวงมาลัย3ก้าน 159,000 บาทโอ้โห ขายสดเท่านั้นแล้วกันครับ ราคานี้ จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ แต่ว่า ขายอีกราคาหนึ่งเพราะว่ามันมีค่าจัดค่าโอนค่าประกัน แต่ถ้าซื้อสดปุ๊บมันก็ไม่มีค่าอะไรมากมายนะฮะ เนี่ยขับดีนิ่มมาก ขับช่วงล่างนิ่มมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ AIRBag 1 2 3 3นะ4ที่เสาหน้า4และ5ที่ประตูหลัง6 7 8ตรงไหนอีกวะข้างเบาะอีก90นะฮะ จะไปสนใจ AIRBag เลยครับผมว่าผมบอกหลายคนแล้วคนที่ซื้อรถยุโรปไปนะฮะแล้วรถรุ่นเก่าๆแสนกว่าบาทเนี่ย ให้ตัดระบบ AIRBag ไม่ให้ทำงานครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปชนแล้วมันทำงานปุ๊บเนี่ย ปกติเราขับรถไม่เร็วกันหรอกครับ เราก็ขับ100ไม่เกิน120 80นะฮะนานๆไปต่างจังหวัดเราก็ระวังกันอยู่แล้วเหมือนประกันนะครับ เหมือนประกันเราทำก็ผมก็ทำชั้น3ไม่เห็นจะต้องไปอะไรมากมายนะครับเกียร์ก็เปลี่ยนเป็น <coughs> เกียร์ F มาแล้ว นะฮะ <coughs> เบาะหนังนะครับสวยๆขับนิ่มมาก ขับดีมากขับดีมากขับไม่ใช่ราคาเลยอะ ขับไม่น่าจะ150,000ขับดีกว่า150,000อีก 159,000 บาทนะครับเงินสดนะครับ ไปที่ พวงมาลัย multifunction ฟังก์ชันอย่างเพียบอะ ฟังก์ชันอย่างเยอะ เบรกเบิกดีช่วงล่างดี เครื่องเกียร์ดีไม่มีกระตุก ไม่มีความร้อนแน่นอนไม่ heat นะฮะ อันนี้จะขับไปอู่สีไปเก็บสีสัก3ชิ้น เพราะว่าตอนแรกก็159,000ก็จะขายตามสภาพไป แต่ทีนี้มีงานไปเอารถที่อู่สีก็เลยแบบ ขับรถไปสับแล้วกัน ไปรับMG ZS EV นะฮะ MG ZS EV แล้วก็ จะมาเปิดแบบ ให้แบบ ลูกค้าได้สัมผัสได้ก็คือ ไม่แพงเราจะตั้ง399เพราะว่ารถมีตำหนินะฮะ รถมีตำหนิเดี๋ยวเราไปบอกเดี๋ยวรถมาปุ๊บเดี๋ยวเราแจ้งไปว่า เราออกอากาศให้ <coughs> เราถ่ายทำวิดีโอให้นะฮะและอธิบายไปในวิดีโอว่า MG ZS EV จะขับดีมากเลยนะไมล์ 39,000 เอ้ยไมล์ 36,000 ขับดีมากเดี๋ยว จะทำวิดีโอไปเลยแล้วกันวันนี้เลยติดตามแล้วกันครับเดี๋ยวทำวิดีโอให้วันนี้เลย นะวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ เช้าผมเขียนสัญญาไปจำไม่ได้แล้วเวลาผ่านไปเร็วจัดเนี่ยฮะช่วงล่างดีมากเลย ไม่มีกระแทกไม่มีกระพือ นิ่มหนึบหนึบช่วงล่างไม่มีดังอ่ะ BMW E46 นะครับ 318 IA SE เมื่อกี้เขาติดติ๊กเกอร์เป็นติ๊กเกอร์323มั้งหรือ32อะไรสักอย่างแต่รุ่นเขาคือ318 IA SE ครับตัวท็อปสุด IASE 318 นะครับ ไม้เมยเกความร้อนเกน้ำมันใช้ได้หมดนะครับใช้ได้หมด ใช้ได้หมดขับดี